ว้าว <laughs> ก่อนอื่นต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้กันอยู่กันที่ พิจิตรนะครับ แถว บึงช้างนะครับผม มาดูทีมงานควันไหลเขาเล่นอะไรกันสักหน่อยนะครับ รู้สึกว่าจะใช้แต่ว่ายันมาล้วนๆนะครับทีมนี้ก็มีทั้งหมด6 คันนะครับ ก็จะมาดู วันนี้ZT สำนักสมคิดนะครับ นี่ ของเอ๋นะจ๊ะนะครับผมนี่ยิ้มมาจากไกล นี่นะครับเนี่ย หัวน้ำส้ม <laughs> สำนักสมคิดนะครับนี่อันนี้เดิมๆอันนี้เดิมๆนี่แน่เดี๋ยวเจอZTเดิมๆแดก เอาแล้ว เอา เดี๋ยวดูพี่เขาเก็บข้างคะน้าซะหน่อยนะ แหม่เก็บข้างคะน้าหวาดเสียว ว้าว เก็บข้างคะน้านะครับ ก็6 คันนะครับอยู่ฝั่งนู้นอีกคันนะผมอันนี้มาฝั่งนี้5แล้วนะ มาแล้ว เอาโดนแล้วนะ เฮ้ยันมาแล้วเฮ้ ยันมาสปริงชุดเดียวนะ ไปแล้ว วันนี้ก็มาพี่สันมาด้วยนะครับ
เออครับ
พี่สันเราแบบมาดูนะครับ
วันนี้ไม่ได้ถ่ายเด้อ
ไม่ได้ถ่าย
เออเพราะว่า
<laughs> แล้วก็ มา
มาจากไซนาท
จากชัยนาทนะครับตามมาดูมากับน้องนะครับนี่นะ มาพี่ขนุนน้องขนุนนะครับนี่นะครับผมตามมาดู
ข้างใครสมคิดมาไกล
ฮะ
ข้างใครสมคิด
อ๋อจะมาดูสมคิด
เออรู้อยู่ว่าสมคิดไม่มีอะไรแหละแต่ก็ยังไงก็รักพี่สมคิดว่ะโอ้โห
FC
มาเหมือนกัน
ยันมาเหมือนกันก็สายยันมานะครับ อ้าวยังไง เอ๋นะจ๊ะยังไง แม่ เอ๋แรงเอ๋แรง เอ๋แรง เอ๋ยังไงเอ๋ยังไง เอ๋ยังไง อ้าวเอ๋ยังไง อันนี้สักทีเดิมๆอ้าวเอ๋ยังไง นี่นะนกด้วย141เอ้ยยังไง อ้าว แหม่มาเจ้าเก็บข้างคณะเจ้า เดี๋ยวให้ดูพี่ก้องนะครับ พี่ก้องเก็บข้างคณะกันดีกว่า สายโหด เก็บข้างคณะ โอ้โหทั้งตัวโอ้โห โอ้ ก็เป็นยันมา ตัวนี้ งานอินโดนะครับ เดี๋ยวนะขอดูใกล้ๆอีกทีนะ น่าจะใช่อินโดนะครับวันนี้ เป็นตัวใหม่เลยนะเพิ่งแกะกล่องโรงงานวันแรกเลยนะครับ อ๋องานอินโดนะผมตัวนี้โอ้โหดูภาพไง นี่ครับ TF 150งานอินโดนะผม โรงงานวันแรก เอาเอ๋ยังไงเอ๋ เอาเอ๋โดน <laughs> แหมเสียงนี่ แหมเข้าหูได้จริงๆปั๊บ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  เอาดันตูดเอาโดนดันตูดเอา โอ้ยันมาในรอบขึ้นดีจริงๆนะมีสปริงชุดเดียวเนาะ ลองถามเขาดูเขาไม่ได้ว่าทำอะไรเยอะนะครับทำสปริงมาชุดเดียวนะยันมาตัวนี้นะครับ นี่นะ อ้าวโดนยันมาดันตูดไปอีกแล้ว โดนยันมาดันตูดอีกแล้ว โดนอีกแล้วเอ๋เราโดนอีกแล้ว โอ้มันจะหนียันมาไม่ออกนะครับ เพราะว่าหุบยาวเท่ากัน แล้วก็ ล้อสเปค หน้าหกเหมือนกันนะครับอ้าวโดน อ้าวโดน โดน <laughs> เอาเศรษฐีเล่นตูดอีกเอา แม่ชอบเขาเก็บข้างคณาเหลือเกินในเราเนี่ย <laughs> อันนี้พี่เขาวนข้างคณะนะพี่กองนะ นี่นะ ยันมาตัวใหม่เลยนะครับ คุณแกะกล่องโรงงานวันแรกเลยนะ งานอินโดนะผม ทีมงานควันไหลนะครับ ก็สนุกดีนะผมหลายคัน ก็ฝั่งนี้ รู้สึกว่าจะเก็บให้มันเละนะครับ แต่ฝั่งนี้ก็ซัดกันไป ยาวๆ นี่เนาะ โอ้ฝั่งโน้นก็โอ้โห เห็นแล้วเสียวแทนนะครับ เน่เน่เน่ เสร็จแล้วคามบิ้ง ก็สนุกสนานกันไปนะครับอย่ามีซีเรียสนะผมอย่ามีดราม่ากันเนาะ เอาแค่ว่ามาถ่ายดูนะครับยำนาชุดไหนเขาทำยังไงกันบ้างนะครับ แต่ยังไม่ได้รูปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องย่ำคงจะย่ำให้เสร็จก่อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
<laughs>
<laughs> จบแล้วพอแล้ว
ขอสัก2 ชั่วโมงไม่ได้ละคลิปนึงอ่ะ
ก็ เอ๋ตามเขาไม่ทันน่ะ
ตายละพี่สมคิดจะเอาหน้าไปซุกหน้าตูดใครดีเนี่ย
ซุกตูดผมได้ไง <laughs> สวัสดีครับ